สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาทำเมนู ต้มซุป นะคะ ต้มซุปน่องไก่นะคะ เป็นน่องน่องล่างนะคะ ก็เครื่องปรุงก็จะเป็น มีน่องไก่นะคะ ประมาณเจ็ดร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ หอมใหญ่ นะคะ ปอกแล้วก็หั่นล้างแล้วก็หั่นแล้วนะคะ แล้วก็ เราจะมีมัน ฝรั่งนะคะ ประมาณสามหัว ซึ่งปอกแล้วแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ ส่วนผสมพี่นาแอดก็จะใช้ ผงปรุงรสแล้วก็ซุปคนอไก่นะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็อาจจะมีพริกไทยนิดหน่อยนะคะแอดจะไม่ใส่ผักชีกระเทียมนะคะ ในสูตรนี้นะคะ เพราะว่าเราทำให้ฝรั่งทานก็จะตัด รากผักชี กับกระเทียมออกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เปิดเตาเลยค่ะทุกคน น้ำใส่หม้อตั้งเลยนะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตั้งไว้จนน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ พี่นาก็จะใส่ อันนี้นะคะ เป็นซุปก้อนนะคะ คือใส่ซุปก้อนนะคะ ทุกคน ใส่ซุปก้อนแล้วเราก็ตามด้วย ไก่นะคะ ทุกคน พี่นาจะใส่ไก่ลงไปนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยน่องไก่นะคะ พี่นาจะไม่ผ่านะคะ จะใส่น่องไก่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครจะผ่าน่องไก่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าน้ำเนี่ยมันน้อยเราก็เติมเอาน้ำน้ำสุกเติมเอานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น่องไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ เราใส่น่องไก่แล้ว เราก็ปิดฝาไว้ให้สักพักหนึ่ง นี่นะคะ เมื่อไก่เราต้มสักพักนะคะ น้ำเดือดสุก แล้วก็ดูว่าไก่เราต้มไปประมาณสิบนาทีใช่ไหมคะ พี่นาก็จะใส่มันฝรั่งลงไปนะคะ ตามด้วยแครอทเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ พี่นาก็จะใส่มันฝรั่งกับแครอทลงไปเลยนะคะ แล้วก็ต้มไปอีกประมาณสิบนาทีนะคะ เพื่อให้มันฝรั่งกับแครอทสุกนะคะ จากนั้น แล้วก็ พี่นาก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปเลยนะคะทุกคน เพื่อให้น้ำของซุปมันหวานนะคะ นี่ค่ะ พี่นาก็จะใส่ เอ่อ หอมใหญ่ที่เราหั่นไว้นะคะ หอมใหญ่จะช่วยทำให้ ซุปน้ำซุปเราหวานนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน แล้วเราก็ปล่อยทิ้ง ปล่อยเคี่ยวไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วเราเดี๋ยวค่อยมาปรุงกันนะคะ นี่เรามาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ พี่นาก็จะเติมซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ พี่นาก็จะใส่ซีอิ๊วขาวประมาณประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ใส่ เอ่อรสดี เอ้ยใส่เครื่องผงปรุงรสนะคะ นิดหน่อยนะคะผงผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะแล้วเราก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ เคี่ยวต่อไปจนเนื้อมันฝรั่งกับ เอ่อแครอทสุกนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่หอมต้นหอมนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ มันสุกแล้วนะคะทุกคน นี่ ใส่ ของลงไปเลย